อ๋อดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมของ Minecraft นะครับผมกับผมพลคุมุเหมือนเดิมเช่นเคย และในวันนี้นะครับเราอยู่กันใน Minecraft Survival Game นะครับผม โอเค และอ่าก็มาอยู่กันในเซิร์ฟฝรั่งนะครับ หลังจากที่ตีคนไทยมานานนะครับผมนะ <laughs> เซิร์ฟนี้เนี่ยไปตรงกลางไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะคนส่วนใหญ่จะซื้อ Ender Pearl นะครับนะ แล้วผมก็เอิมซื้ออย่างวะ อ้ายังไม่ได้ซื้อนะ ก็อู้ pickaxe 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 diamond นะครับนะ โอเค ไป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 เซิร์ฟนี้ผมก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะ แต่ว่ามาตีคนอังกฤษกันบ้างนะครับ หลังจากที่ตีคนไทยมานานนะ คนอังกฤษตีแล้วมันมากครับก็เลยติดใจครับ อ่า ก็ที่เอิมเสียงเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากผมนี่นะครับนะ อัดมาก่อนแล้วนะครับ เอ้ยเนี่ย คือผมอัดมาก่อนแล้วค่อยพูด แล้วมันก็ตู้มกับโผคัน เพื่ออะไรวะไปตายตรงโน้นนะครับ อ่า หาสร้างก่อน สวีเอ้ย สตีฟมานี่ ตีสตีฟ ตีไม่โดนแน่ไง ซื้อวิ่งไปแล้วแอบก่อน มีอาหารไหมมาดูดีกว่า ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะ เพราะว่า อุ้ยแหลกแหลกอ๋อ อันนี้ตอนนี้แหละครับ เจอคนอเล็กเมอร์เซอร์ เอ้ย อเล็กบ้าบอ นี่ยังไง จะสู้พี่เหรอ ไม่มีทาง เฮ้ย สตีฟนะ <laughs> นะครับ ก็อย่างที่บอกครับ อัดไปแล้วแล้วค่อยมาพูดนะครับ ก็ไหนผมจะต้องอัดในคอมเสร็จแล้ว ก็แล้วก็มาส่งมาในโทรศัพท์เพื่อที่จะพูดได้อย่างง่ายดายนะครับ เนื่องจากตอนอัดนี่เปิดแบบเปิดเสียงกันเบิร์ดแล้วเองกับคอนเสิร์ตนะครับนะ ก็เลยต้องมาอัดทีหลังนะครับ โอเค ทิ้งมาเลยนะ ก็แหลกอะ เพื่อให้มันเหมือนกับว่าผมอัดไปด้วยพูดไปด้วยนะครับ ก็จะทำให้มันเหมือนจริงกันหน่อยนะครับนะ ก็อีกสิบห้าวิจะเริ่ม deathmatch นะครับผมนะ เจออเล็กอีกแล้ว อเล็กชอบมาตลอดเลย อเล็กชอบมาตลอดเลย อเล็กอะเซิร์ฟนี้มีแต่อเล็กหรือไงอะอืมนะเฮ้ย เริ่ม deathmatch แล้วโอ้ปุ๊บ เฮ้ย นี่ยาอะไร ยา invis เหรอ โอ้ยา invis เป็นยาในตำนานปาเลย นี่ไงยาในตำนาน เนี่ยโหยนี่มันยาในตำนานครับ ทุกคนมองไม่เห็นผมสินะ ว่าผมใส่ยา invis ยังไงล่ะ invisible invis นะมองไม่เห็นกันสิน้อง พี่พี่หายตัวอยู่ แล้วผมยังงงเลยผมกด E ไป E มาไหม เฮ้ยดูมันสู้กันเลยดีกว่ามา มาสังเวียนสังเวียน พี วี พี What the fuck What the fuck สังเวียน พี วี พี เฮ้ยมันรู้เอ้าผมถือเสื้อทำไมเนี่ยถือมือเปล่าแล้วคราวนี้มันก็ไม่รู้นะจังหวะเดนะ ไม่มีทางรู้หรอกไอ้น้องพี่อินวิส เฮ้ย ไอ้อเล็กนี่มันเร็วสุดเอาละครับเอาละครับวันพันแล้วก็ชนะครับด้วยการมันติดไฟให้ผมเย้ชนะแบบมันโคตรขี้ขลาดเลยเพราะว่าผมได้กินยาในตำนานยังไงล่ะ ใช่ไหมยาในตำนานช่วยข้าเอาไว้เลย ชนะโคตรขี้ขลาดนะคุณผู้ชมครับ โอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะเป็นคลิปอะไรนั้นโปรดติดตามนะผมบ๊ายบาย